สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีขัดหน้ากระทะเตาโตเกียว หรือเตาขนมเบื้องนะคะ มันจะเป็นคราบสนิมคราบอะไรหลังจากที่เราขายเนี่ยจะมีคราบพริกเผา คราบซอสอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ขัดทำความสะอาดเนี่ย มันจะทำให้แป้งติดกระทะ แล้วก็จะหงุดหงิดมากเลยเวลาทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การขัดกระทะเนี่ยจะใช้มะนาวลูกก็ได้ แบบลูกมะกรูดก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้กรดมะนาวผสมน้ำแล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ขัดด้วยกระดาษ อันนี้จะใช้กระดาษทรายเบอร์สามสองศูนย์เป็นกระดาษทรายละเอียดนะคะ การที่เราจะใช้กรดมะนาวผสมอันนี้เนี่ย มันจะลดต้นทุนการการใช้ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ได้ระยะนาน ราคาถูกด้วยค่ะ แล้วก็ขาวจริง อันนี้เป็นคราบสนิมนะคะ ดูนะ ฉีดให้ทั่วเลย น้ำยาล้างจานที่เราผสมไปเนี่ย มันจะลดคราบมันคราบอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ จะลดขั้นตอนการขัด จะง่ายมากเลย อันนี้เป็นคราบสนิมนะคะ เห็นนะ เห็นไหม แล้วก็เอากระดาษทรายลูบ เห็นไหมคะ เริ่มขาวแล้วนะอันนี้ข้อสำคัญนี่ต้องขัดตอนที่กระทะเย็นแล้วนะคะ ถ้าขัดกระทะตอนกระทะร้อน พอเวลากระทะเราหายร้อนแล้วเนี่ย สนิมมันจะขึ้นมาอีก เราต้องขัดตอนกระทะเย็นแล้ว หรือว่าก่อนที่เราจะขายนะคะ สมมุติว่าเราจะขายวันนี้ เราก็ขัด พร้อมเตรียม เตรียมพร้อมที่จะไปขายค่ะ ขัดทั่วแล้วนะคะ เนี่ยขาวแล้วนะ เนี่ยคราบสนิมมันก็ออกนะคะ คราบสกปรกคราบอะไรเนี่ย ฟองน้ำลูบ น้ำเปล่านี่เองค่ะ ฟองน้ำลูบ ใช้เวลาง่ายมากเลย ใช้เวลานิดเดียว ขัดง่ายมาก เห็นไหมคะ ขาวแล้วเนี่ย เห็นไหม ไอ้ที่ดำๆเนี่ยพ่อค้านะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เตา เห็นไหมคราบสนิมออกด้วย นี่เราถ่ายในที่มืดอะ ติดหลังคา ไม่งั้นจะชัดกว่านี้ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย นี่เนี่ย ก็ผ้าเช็ดอีกทีหนึ่ง เช็ดให้แห้งนะคะ เห็นไหมขาวแล้วเนี่ย จั๊วเลยเห็นไหม ไม่เห็นนะ เห็นแต่เงาพอค่ะ เห็นไหม ขาวจั๊วเลยเห็นไหม สะอาดเนาะ กับหนังสือพิมพ์เช็ดอีกทีหนึ่ง ให้แห้งสนิทเลย แล้วก็เติมน้ำมันนิดนึง ทาเคลือบหน้ามันไว้ เวลาที่เราเปิดเตาแล้วก็แป้งก็จะไม่ติดเลยค่ะ จะทำสะดวกมากไม่หงุดหงิดใจด้วยนะ เห็นไหมคะ กระทะสะอาดเลยนะ ทางไหนดีเนี่ย เห็นไหม สะอาดเลยนะ มันมองไม่ เห็นไหมคะ แดดมันส่องอะ แล้วก็มันอยู่ใต้หลังคาเลยมองไม่ค่อยชัด แต่ขาวสะอาดเลยนะคะเนี่ย คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ